สวัสดีครับ กับเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะวันนี้กับคำคมดีๆ ข้อคิดสอนใจนะฮะ เป็นไทยญี่ปุ่นแล้วกันเนาะ จงนำพาตัวคุณเองไปในที่ที่มีโอกาสเสมอ
いつもチャンスのあるところに自分を持っていく。
ไม่ปะทะหรือโต้แย้งพร่ำเพรื่อ เพราะเปลืองพลังงาน ทรัพยากรและเวลา
エネルギー、資源、時間を浪費して衝突や論争が起きないようにしましょう。
รู้จักนำความสามารถและจุดแข็งของตัวเองมาปล่อยในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม
適切な時間と場所で自分の能力と強みを解放することを知っている。
อาริกาโต
ขอบคุณนะ
ครับผมกับเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะ @wisoodkrub นะครับ ของแท้ของดี